สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้มาเก็บเอวกางเกงแบบ เก็บไม่ค่อยเยอะนะคะพี่น้อง ข้อยก็มาทำการเก็บแบบคล้ายๆ ที่ข้อยเคยเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบว่าเก็บเอวแล้วใช้ด้ายเนาแบบนี้นะคะ มาเบิ่งกัน มันสิเป็นคือเพิ่นอยู่บ่พี่น้อง นี่ เอ็ดไปลองเบิ่งดู มันสิคือเพิ่นอยู่บ่พี่น้อง เอ็ด มาเบิ่งกัน ถ้าของข้อยเอ็ดเป็นแล้ว สูเจ้าเอาไปเอ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อมันเป็นเนาะ เบิ่ง กดติดตามซะก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อน นี่ค่ะ เนาจนสุด มาจนสุดเด้อค่ะเด้อ นี่ห่างขึ้น ห่างขึ้นนะคะ เพราะว่าข้างล่างเราจะทำเล็กๆ ข้างบนก็จะทำใหญ่ เพื่อเป็นการเก็บเอวเยอะหน่อย เอามาดึงกันค่ะ นี่เอ็ด พอเอ็ดแล้วมาเบิ่ง พ่อบอกพ่อบ้านมาเบิ่ง มาซาวเบิ่งนำเพิ่นก็ได้ คุณ นี่ค่ะ เป็นเด้อค่ะพี่น้อง เป็นอยู่เด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ ตรงมุมนั้นก็ยัดเข้าไป นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละจ้า เอาไปเอ็ดได้